สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็มียกยิงอยู่3กระบอก แล้วก็ปืนศูนย์ไม้มะลิทั้งลำ1กระบอกนะครับ แล้วก็เป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะครับรางอลูมิเนียม อีก1กระบอกนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่6กระบอกนะครับ ก็เป็นผายิงหนู1นะครับ ลูกค้าใส่ปีกด้วยนะครับ ลำแรกก็เป็นปืนศูนย์นะครับ ไม้มะลิทรงกำคอนะครับ มีลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำที่2เป็นยกยิงไม้ประดู่ลำที่3เป็นกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่นะครับ ลำที่4ที่5เป็นยกยิงไม้ประดู่นะครับ ลำที่6เป็นผายิงหนูนะครับ ไม้ประดู่เช่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่ปืนศูนย์นะครับ รูปแบบก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาแบบมินินะครับรางน่าจะอยู่ที่1.10 เมตรระยะชักน่าจะอยู่55นะครับลำนี้ นี่นะครับ ก็เป็นงานสั่งทำนะครับ ถ้าเป็นพร้อมยิงรางอลูมิเนียมคิวก็อยู่ประมาณ 7-10 วันนะครับ ผายิงหนู ตัวนี้ลูกค้าใส่ขาจับดอทด้วยนะครับ ผายิงหนูคิวก็ประมาณ 5-7 วันเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ยกยิงลูกค้าใส่ขาดอทด้วยนะครับ ลูกค้ามีกล้อง red dot แล้วนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 Facebook ผมชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ID line 0955026338 นะครับ ID line ตัวนี้อีก ตัวหนึ่งนะครับ เป็น @929wgrrm นะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ก็เป็นไม้มะลินะครับ
โอ้นี่แบกยังไงตึงเนาะ
นี่นะครับ เซฟข้างศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ ลูกค้าเอาปีกทำสีแกะลายด้วยนะครับ
แต่ที่มันหลับเนี่ยสบายใจนะ
นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ การสั่งจอง ถ้าเป็นพร้อมยิงรางอลูมิเนียมไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ พร้อมรายละเอียดงานไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ ส่วนปืนศูนย์นะครับ ก็เป็นงานสั่งทำประมาณ1 เดือนนะครับ มีมัดจำอยู่ที่300 ถึง 500นะครับ แล้วแต่ไม้นะครับ ว่าลูกค้าจะเอาไม้อะไรนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดงานได้นะครับ ผายิงหนูก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,290 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่ปีกด้วยราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ น่าจะเพิ่มขึ้นอีก500นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ